ชายผิวสีคนนี้เดินอยู่ที่ชายหาดหัวหินในเช้าเงียบๆคนเดียว เขาพูดเบาๆว่า อยากรู้จริงๆว่าที่นี่คือเมืองเกษียณที่ดีที่สุดในไทย อย่างที่หลายคนบอกหรือเปล่า ตอนที่ลมทะเลพัดเข้าหาเขา เราเห็นได้เลยว่าบรรยากาศมันทำให้เขาหยุดและมองรอบตัวแบบตะลึงเล็กๆ เหมือนตกหลุมรักตั้งแต่วินาทีแรก
ผมชอบมากนะ เวลาชาวต่างชาติเข้ามาเจอทะเลไทยครั้งแรก มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขายืนนิ่ง เหมือนภาพตรงหน้ากลืนกว่าที่คิดไว้ หัวหินไม่ใช่เมืองดังแบบภูเก็ตหรือพัทยา แต่มีเสน่ห์แบบสงบเรียบง่ายที่ใครเจอก็รู้สึกได้ทันที
เขาเล่าให้ฟังว่าที่ที่เขาพักอยู่ เดินจากหาดแค่ไม่กี่ร้อยเมตร พูดด้วยน้ำเสียงแปลกใจว่า แค่เดินจากคอนโดมาเจอทะเลแบบนี้เลยเหรอ เพราะในหลายประเทศคอนโดที่ใกล้ทะเลขนาดนี้ ราคามักแพงจนแตะไม่ได้ แต่ที่ไทยมันกลายเป็นความสุขที่เข้าถึงได้ง่าย
และนี่แหละที่ทำให้ผมภูมิใจมาก บ้านเรามีความคุ้มค่าที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน ไม่ใช่แค่ถูก แต่เป็นถูกแล้วดีจริง วิวดี อากาศดี คนยิ้มให้ตลอดทาง คุณภาพชีวิตที่ทำให้ต่างชาติอึ้งกันไปเป็นแถว
ระหว่างที่เขาเดินต่อ เขามองไปที่คาเฟ่เล็กๆ ริมหาด เดินผ่านนกที่กำลังเดินบนทราย หัวหินดูสงบมากในตอนเช้า จนเขาพูดว่า นี่มันเหมือนภาพที่คนใช้ชีวิตเกษียณควรได้สัมผัสทุกวันเลยนะ ประโยคนี้ทำให้เราได้เห็นอีกครั้ง ว่าเมืองไทยของเรามีพลังบางอย่างที่ดึงดูดคนทั้งโลก ให้หลงรักโดยไม่ต้องพยายาม
และจะบอกตามตรงนะ แค่เห็นเขาเดินยิ้มเบาๆ พร้อมลมทะเลพัดเข้าหา ก็รู้สึกภูมิใจแทนคนไทยทั้งประเทศละ เพราะต่อให้เขามาคนเดียว แต่เมืองไทยทำให้เขาไม่รู้สึกเหงาเลย
หลังจากเดินเล่นที่ชายหาด เขาเริ่มพาเราไปดูคอนโดที่ตนเองพักอยู่ ชื่อว่าลาฮาบาน่า ข้างในเต็มไปด้วยต้นไม้ สีเขียวๆ สดชื่นเหมือนรีสอร์ทมากกว่าเป็นคอนโด เขาเดินผ่านสระว่ายน้ำใหญ่ตรงกลาง พร้อมพูดว่า นี่คือที่อยู่ระดับเดือนละไม่ถึง สองหมื่น บาทจริงเหรอ น้ำเสียงของเขามันทั้งแปลกใจ ทั้งประทับใจแบบหยุดยิ้มไม่ได้เลย
ผมเข้าใจเขาเลยนะ เพราะถ้าคุณไปอยู่ต่างประเทศ คอนโดที่มีสระใหญ่ ฟิตเนส เดินถึงทะเลได้ในไม่กี่นาที คุณอาจจะต้องจ่ายหลายแสนต่อเดือน แต่ในไทยอะราคาน่ารักมาก แล้วคุณภาพคือดีเกินราคา แบบนี้ไงที่ทำให้คนต่างชาติเริ่มหันมามองหัวหินมากขึ้นเรื่อยๆ
เขาพาเราเดินชมรอบคอนโด เห็นทั้งโซนสไลเดอร์ โซนเด็กเล่น มุมพักผ่อนกลางสวน และยิ่งพอดูห้องด้านใน เขายิ่งทึ่งเข้าไปใหญ่ ห้องกว้าง แบ่งพื้นที่ชัดเจน แอร์แยกสองจุด เฟอร์ครบ พร้อมระเบียงที่มีลมทะเลพัดผ่านตลอด เขาบอกว่ามันรู้สึกเหมือนบ้านจริงๆ ไม่ใช่แค่ที่พักชั่วคราว
และนี่คืออีกอย่างที่ผมภูมิใจมาก คนไทยออกแบบที่อยู่อาศัยให้มันอยู่สบายจริงๆ ไม่ใช่แค่ดูดี แต่ใช้จริงแล้วอึดอัด แต่ที่นี่ทุก detail มันทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น โดยไม่ต้องจ่ายแพง บ้านเราทำเรื่องนี้เก่งมาก และหลายชาติเริ่มสังเกตแล้วว่าเงินเท่ากันที่ไทยอยู่ดีกว่าเยอะ
จากนั้นเขาพาไปเดินที่ห้าง Village Market ซึ่งเป็นหนึ่งในห้างใหญ่ของหัวหิน พอลงไปชั้นล่าง เขาเจอฟู้ดคอร์ทราคาน่ารักน่ารัก ที่ขายอาหารไทยจานละ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาท เขาถึงกับพูดว่า นี่มันราคาที่แค่เห็นก็อยากย้ายมาอยู่แล้ว เพราะในบ้านเขามื้อหนึ่งอาจต้องจ่ายเป็น สิบ เท่า
และจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะ คนต่างชาติชอบอาหารไทยมาก แต่พอราคาเข้าถึงง่ายแบบนี้ มันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าเมืองไทยน่าอยู่จริง ไม่ใช่แค่เที่ยว อาหารดี ราคาไม่แรง คุณภาพดีเกินราคา นี่คือเสน่ห์ที่ไม่มีประเทศไหนลอกไปได้ง่าย ๆ
เขาเจอร้านทำเล็บ ร้านขนม ร้านเครื่องใช้ในบ้าน และยังมีโซนเด็กเล่น โรงหนัง ฟิตเนส ทุกอย่างมันรวมในที่เดียวแบบพร้อมใช้มากๆ เขาพูดเบาๆว่า มันรู้สึกว่าชีวิตที่นี่เรียบง่าย แต่ครบทุกอย่างที่ต้องการเลยนะ
และคุณรู้ไหมครับ ระหว่างที่เขาเล่า ผมรู้สึกภูมิใจแทบจะทุกประโยค เพราะเขาไม่ได้ชมแบบเวอร์ แต่ชมจากประสบการณ์จริงที่ได้เห็นและได้ใช้จริง นี่แหละ คือสิ่งที่ทำให้เมืองไทยไม่เคยหายไปจากใจของใครที่เคยมาอยู่
พอเข้าสู่ช่วงเย็นเขาเปลี่ยนบรรยากาศไปเดินตลาดกลางคืนของหัวหิน อย่างซิคาด้ามาร์เก็ต บรรยากาศตรงนั้นเต็มไปด้วยไฟนวลๆ ศิลปะ งานแฮนด์เมด และเสียงดนตรีสดที่ลอยมาตามลมทะเล เขาเดินไปชิมอาหารทีละร้าน สีหน้าเขามีแต่ความตื่นเต้นเหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่ เขาพูดว่า มันอบอุ่น มันปลอดภัย และมันมีเสน่ห์มาก
ผมชอบโมเมนต์นี้มาก เพราะนี่คือสิ่งที่คนไทยเราอาจมองข้ามไป ตลาดกลางคืนของเรามันไม่ได้มีแค่ของกิน แต่มีบรรยากาศที่ทำให้คนต่างชาติรู้สึกว่า นี่แหละ คือความเป็นไทย ทั้งความเป็นกันเอง ทั้งราคาที่เข้าถึงง่าย และทั้งความรู้สึกว่าเราอยู่ในชุมชนเล็กๆ ที่ทุกคนยิ้มให้กันโดยไม่ต้องมีเหตุผล
เขาเล่าว่าในหลายประเทศตลาดแบบนี้แทบไม่มี หรือถ้ามีก็ไม่ใช่แนวอบอุ่นแบบนี้ พอมาเดินที่ไทย เขารู้สึกเหมือนได้สัมผัสชีวิตจริงของผู้คนมากกว่าแค่เป็นนักท่องเที่ยวอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารเล็กๆ คนขายที่ทักอย่างจริงใจ หรือเสียงหัวเราะของคนท้องถิ่นที่กำลังกินข้าวกันอย่างสบายๆ
และจุดที่ทำให้เขาตกหลุมรักมากขึ้นคือ ความปลอดภัย เขาบอกว่าเดินกลางคืนในหัวหินรู้สึกสบายใจ ไม่ต้องระแวงอะไร ไม่ต้องหันหลังมองตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่คนไทยอาจไม่ทันรู้ตัว แต่สำหรับคนที่มาจากต่างประเทศ ความรู้สึกปลอดภัยแบบนี้มันล้ำค่ามากจริง ๆ
หลังจากเดินตลาดเสร็จ เขาไปทานอาหารที่ร้านโมโทโมโท และได้คุยกับเจ้าของร้านชาวไทยแคนาดา บรรยากาศเหมือนบ้านมากกว่าเหมือนร้านอาหาร เจ้าของร้านใจดี เล่าเรื่องราวชีวิตให้ฟังอย่างเปิดใจ เขาถึงกับบอกว่า คนไทยทำให้ผมรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ ทั้งที่ผมเพิ่งมาได้ไม่นาน
ผมฟังแล้วรู้สึกภูมิใจแบบบอกไม่ถูกเลย เพราะนี่คือเอกลักษณ์ของบ้านเรา ความจริงใจ ความอบอุ่น และการต้อนรับแบบที่ไม่ต้องแสแสร้ง คนไทยทำให้คนต่างชาติรู้สึกเชื่อมโยง เหมือนเขามีบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ที่นี่ และนั่นคือสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้
เขาปิดท้ายวันด้วยการเดินเล่นที่ตลาดอีกแห่ง ริมลมทะเลเย็นๆ บรรยากาศที่เต็มไปด้วยครอบครัว ผู้คนที่มาหาของกิน เด็กที่วิ่งเล่น เขามองไปรอบๆ แล้วพูดว่า ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงเลือกมาใช้ชีวิตที่นี่ มันเรียบง่าย แต่มันทำให้ผมรู้สึกดีจริง ๆ
และผมบอกตรงๆว่าได้ฟังแบบนี้เหมือนได้ยินคำชมที่สวยงามที่สุดสำหรับประเทศไทย หัวหินอาจจะดูเงียบสำหรับคนไทยบางคน แต่สำหรับต่างชาติมันคือเมืองที่ให้สมดุลของชีวิต ทั้งความสงบ ความคุ้มค่า ความปลอดภัย และผู้คนที่มีหัวใจอบอุ่น
วันเดียวของเขาที่หัวหินอาจจะไม่ได้หวือหวา แต่ทุกเหตุการณ์มันประกอบกันจนกลายเป็นคำตอบว่า นี่คือเมืองที่อยู่ได้จริง และน่าอยู่กว่าที่หลายคนคิดไว้มาก
และนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่ได้เล่าเรื่องแบบนี้ เพราะมันสะท้อนว่าประเทศของเรามีคุณค่าในแบบที่คนจากทั่วโลกมองเห็น แม้บางครั้งเราจะลืมมันไปเองก็ตาม
ช่วงท้ายของวัน เขายืนอยู่ในตลาดกลางคืนของหัวหิน ท่ามกลางเสียงผู้คน กลิ่นอาหาร และแสงไฟจากร้านค้าที่ยังคึกคักอยู่ เขาพูดแบบเหนื่อยปนยิ้มว่า วันนี้ยาวมาก แต่ผมไม่คิดเลยว่าจะรู้สึกดีขนาดนี้ ประโยคสั้นๆ ที่สะท้อนว่าแม้ทั้งวันจะเดินเยอะ เหนื่อย และเจอหลายอย่าง แต่หัวหินกลับทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายขึ้นเรื่อยๆ
และผมก็เข้าใจเขาเต็มๆ เพราะหัวหินไม่ต้องมีตึกสูง ไม่ต้องมีแสงสีจัดจ้าน แต่มันมีเสน่ห์ที่เก็บไว้ในรายละเอียดเล็กๆ ตลาดที่ปลอดภัย ผู้คนเป็นมิตร อาหารอร่อย ราคาเข้าถึงง่าย และบรรยากาศที่ทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ในเมืองที่หายใจช้าๆ ไม่เร่งรีบเหมือนเมืองใหญ่
เขาบอกว่า ผมเพิ่งรู้เลยว่าทำไมหลายคนเลือกมาใช้ชีวิตที่นี่ และมันไม่ใช่เพราะความหรูหรา แต่เป็นเพราะความเรียบง่ายที่ทำให้ชีวิตเบาสบายกว่าเดิม แค่ได้เดินตลาด ซื้อของกินเล็กๆ น้อยๆ คุยกับคนขาย ก็รู้สึกว่าที่นี่พร้อมต้อนรับเขามากกว่าที่คิด
ฟังแล้วผมรู้สึกภูมิใจจริง ๆ เพราะนี่คือเสน่ห์ของไทยที่ไม่ต้องพยายามแต่งเติมอะไรเลย ผู้คนจริงใจ เมืองปลอดภัย และค่าใช้ชีวิตก็สมเหตุสมผล เหมือนประเทศเรากำลังพูดกับคนที่มาเยือนว่า ช้าๆก็ได้ พักหายใจได้ที่นี่
วันเดียวของเขาอาจดูธรรมดา แต่กลับมีความหมายมาก ตั้งแต่ชายหาดตอนเช้า คอนโดที่อยู่สบาย ห้างที่มีทุกอย่างในที่เดียว จนถึงตลาดกลางคืนที่เต็มไปด้วยชีวิต ทุกอย่างรวมกันจนกลายเป็นความประทับใจที่เขาจะจำไปอีกนาน
ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ หวังว่าเรื่องราวของเขาจะทำให้เรารู้สึกภูมิใจกับบ้านของเราเหมือนที่เขารู้สึก และหวังว่าคลิปนี้จะทำให้คุณเห็นว่าเสน่ห์ของไทย บางครั้งมันซ่อนอยู่ในวันที่ดูธรรมดาแบบนี้แหละ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป